ครับ วันนี้ก็มาสอนวิธีการลง ตาแล้วก็เสื้อในเกม PES สองพันยี่สิบ นะฮะ ก็จะมีตาของไทยลีก T2 นะฮะ ทั้งหมดเลยนะฮะ แล้วก็มีเสื้อด้วย จะเป็นแบบนี้ อ่า จะมา ก่อนอื่นเลยนะฮะ เราต้อง ทำเสื้อ จะทำแบบไหนก็ได้ ทำตามใจเราก็ได้เลยฮะ จะสอนในคลิปหน้านะฮะ เราก็ต้องการลงทีมอุดรธานีก็ก๊อปไปนะฮะ ก๊อปปี้ไปที่ โคนามิ เพจ แล้วก็ วี เพจ นะฮะ วางลงแบบนี้ อ่า แล้วเราก็จะลงทางฝั่งของเสื้อ อุดร เสื้อตัวนี้นะฮะ Copy แล้วก็มาเกมมานะฮะ ก็มาที่ตั้งค่านะ มาที่ Edit อันนี้ของผมเป็นทางแพทของ วี แพท Thailand นะฮะ เลยมี ภาษาไทย มาที่ นำเข้าแล้วก็ส่งออกหรือ Import นั่นเองอะ มาที่นำรูปเข้านะฮะ แล้วก็มานำรูปเข้า มา ถ้าเราจะลงเสื้อนะฮะ ให้เรากด แถบ L นะฮะ สัญลักษณ์ทีมก็มาที่สัญลักษณ์ทีมนะฮะ กดมาอย่างนี้ แล้วก็ นำรูปที่เลือก เราต้องเลือกนี่ อันบนสุดจะเป็น อันนี้จะเป็นเลือกทั้งหมดนะ อันนี้จะเป็นให้เราติ๊กเลือกเอานะ เราเอาตานะ ก็กด ตกลง นำข้อมูลเข้าเรียบร้อย อ่า มานำเสื้อต่อ เลือกเสื้อเสร็จแล้วก็ตกลงไป นำเสื้อเข้าแล้ว หลังจากนั้นเรามาที่ทีมนะ ทีมที่เราต้องการจะเอาตาไปใส่ ซึ่งผมลงไปแล้ว นี่ฮะ ชื่อทีมก็เปลี่ยนได้ที่นี่เลยฮะ เปลี่ยนเอาเลย ชื่อทีม สัญลักษณ์ นี่ฮะ สัญลักษณ์ ก่อนจะเป็นตัวนี้ก็เป็นตัวอื่นมาก่อน กดที่โหลดนะ มาที่ ชุดแข่ง ก็นี่ฮะ กดไปที่ชุดที่หนึ่ง ก็จะเป็น ของ การวางรูปนะ แถบเอสนี่ฮะ ก็จะมี เสื้อที่เราเลือกมาแบบนี้ใช่ไหมฮะ แล้วก็กด เลือกชุด นี่ก็จะได้แบบนี้ฮะ ทำง่ายๆครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลด เสื้อ ไทยลีก T2 ไว้นะฮะ มีเยอะมาก อุบล ศรีสะเกษ อุดร หนองบัว ขอนแก่น สองอย่าง แต่ตัวนักเตะก็ไม่ใช่ตัวของในทีมนั้นจริงๆนะฮะ เราเปลี่ยนแค่เสื้อแล้วก็ตราสโมสร แล้วก็ชื่อแค่นั้นเองครับ ถ้าอยากได้ตัวนักเตะก็มาเปลี่ยนเอาได้เลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ